นี่อ่านว่าอะไรเอ่ย
คู
ครูแปลว่าอะไรคะ
คุณครู
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณครู ครูแปลว่าร้องไห้ ครู ไหนครูสินี่ครูไหมครู ร้องไห้นะคะ ต่อไปไหนเอาตัวสะกดมาเอาเปลี่ยน เอาตัวไหนดีคะเอาคืนเข้าไป ไม่มีก็คืนเข้าไป ไหนวางไพ่มาหนึ่งแล้ว ตื้อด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 ื้อ เอาตัวนี้ไหมเอาตัวนี้ไหม
เอา
เอาเว้ยเล่นตัวยากเลยเล่นตัวยากเลยมา อันนี้นะคะอุ้ยตายแล้วเราจะเอาอันนี้
ซี
ปึ้ม โอ้โหปิว เอาตัวนี้ให้พร้อมกับตัวนี้
ชี
ชื่อ
อี ชี
เฮ้ย ชื่อเออชื่อแปลว่าอะไรคะลูก
ช
ชื่อแปลว่า
ี อาหาร
ชื่อแปลว่ากิน เก่งมากเอาอีกเอาคืนเข้าไป
ตึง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 
คืนเข้าไป ไหนเอามาสิ
ตึง
เราซื้อมีตัวสะกดมาให้หนึ่งตัวคราวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัว x ด้วยตัว x เลยอ้าว C E น้องมินี่บอกทำไมมันยาวจังวะเนี่ย แล้วก็เสียง
อี อี
ปึ้งโอ้โหยาวมากไหนไหนเราต้องมาดูด้วยกันแล้วอันนี้มันอ่านว่าอะไรเอ่ย
อีซี อาอันนี้สองคำเหรอ
จ๋า เอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะอย่างนี้แล้วกันอ่ะนี่แค่นี้พอ
ซี อีซี
ซีอิง
ชิง
ซิงเสียงสี่เป็น
ชิง
ซิงถูกต้อง